เฮ้อช่วงนี้เนี่ยของก็แพงแพงเงินเราก็ไม่ค่อยจะมีซะด้วย เงินที่พ่อแม่ส่งมาเนี่ยก็ใกล้จะหมดแล้ว ฉันจะทำยังไงดีนะ อ๋อ นึกออกแล้ว ไปปล้นธนาคารดีกว่า สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saaya Channel วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิปปล้นธนาคาร Brookhaven กันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราขอไปแต่งตัวก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวตำรวจจำได้ นี่เลยค่ะทุกคนห้องแต่งตัวของเรา เราจะต้องหาหน้ากากหรืออะไรมาปิดบังใบหน้านะคะทุกคนเอาอันไหนดีนะ อุ๊ย เจอแล้วค่ะทุกคน อันนี้นะคะจะเป็นเหมือนกับแบบเป็นหนวดนะคะทุกคนนี่ เราว่าแค่นี้เนี่ยเขาน่าจะจำเราได้นะทุกคนเราต้องทำการเก็บผมของเรานะคะ เราก็จะเอาผมเราออกแค่นี้ก็ไม่มีใครจำเราได้แล้วค่ะทุกคนนี่เนียนไหมคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราจะตรงไปที่ธนาคารกันเลยค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ เราจะปล้นทั้งเงินบิตคอยน์ทองแล้วก็เพชรเลยนะคะ ทุกคนเอาให้หมดไปเลย การที่เรานะคะจะไปธนาคารได้นั้นทุกคนจะใช้วิธีอะไรก็ได้นะคะ แต่เราจะขึ้นรถไปนะคะ ทุกคนก็คือรถกอล์ฟคันนี้เลยนะคะ ตามเรามาได้เลยค่ะทุกคนออกเดินทางกันเลย ถึงแล้วค่ะทุกคนและนี่ก็คือธนาคาร Brookhaven นี่สินะเป้าหมายของเราในวันนี้ อุ๊ยเหมือนว่าข้างในเนี่ยจะไม่มีใครอยู่เลยนะคะทุกคน ถ้าอย่างนั้นก็เสร็จแล้ว <laughs> ถ้าอย่างนั้นเราก็ขึ้นไปเลยค่ะทุกคน นี่อุ๊ยเหมือนว่าเราจะเข้าห้องนี้ไม่ได้นะคะทุกคน มันน่าจะต้องใช้แบบว่าบัตรหรือกุญแจอะไรพวกนี้นะคะทุกคน คือทุกคนเราไม่มีตังค์แล้วงั้นเราก็ไม่ต้องอยู่
Oh my god.
อุ้ยจมน้ำเฮ้ยทุกคน นี่มันห้องอะไรกัน เฮ้ย เหมือนว่าจะเป็นอุโมงค์เลยนะคะทุกคน ว้าวมีคนมาขุดอุโมงค์ไว้ที่ใต้สระน้ำในเมือง Brookhaven เหรอเนี่ย ไหนดูซิ อุโมงค์นี้จะไปที่ไหนนะคะ เฮ้ยทุกคนแล้วเรามาโผล่ที่ไหนกันล่ะเนี่ย เฮ้ย เอ๊ะ ทุกคนมีทางขึ้นไปตรงนี้ด้วยค่ะ เฮ้ยทุกคน ประตูเปิดได้ เอ๊ะ ที่นี่มันคุ้นๆนะ เหมือนว่า หลังโรงเรียนเราไม่ใช่หลังโรงเรียนดิ หน้าโรงเรียนเรานี่ทุกคน แล้วก็มีซอกตรงนี้ พอมาตรงซอกก็จะมี เอ๊ะ ทางอยู่ตรงไหนอะ ตรงทาง อ๋อ ตรงนี้นะคะทุกคน ก็จะมีทางเข้าไปแล้วก็เชื่อมอยู่ตรงสระว่ายน้ำในเมือง Brookhaven เหรอทุกคน แล้วเขาจะไปที่ไหนต่อ แต่เราเคยได้ยินมานะคะทุกคนว่ามันจะมีอุโมงค์เนี่ยที่จะพาไปในตู้เซฟธนาคาร Brookhaven ค่ะทุกคน อุโมงค์นี้เนี่ยอาจจะเป็นอุโมงค์ที่ เฮ้ย ทุกคนจริงด้วยทุกคนตอนนี้เราอยู่ในห้องตู้เซฟของธนาคาร Brookhaven เย้ทุกคนในที่สุดเราก็จะมีเงินกินข้าวแล้ว เย้ งั้น แล้วเราจะเปิดตู้เซฟยังไงล่ะทุกคน คิดสิคิด อ๋อ ทุกคนเรานะคะ พกระเบิดมาด้วยค่ะทุกคน นี่เลยค่ะทุกคนเป็นระเบิด ระเบิดนะคะ เราจะเอามาระเบิดตู้เซฟ กดระเบิดนี่เลยค่ะทุกคนแค่นี้เราก็จะได้เงินแล้ว เย้ กลับบ้านดีกว่า เดี๋ยวตำรวจเจอตัว ทุกคนแต่ภารกิจของเรายังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะทุกคน เพราะเราจะไปเอาทอง เอาบิตคอยน์เอาเพชร เอาให้หมดธนาคารไปเลยค่ะทุกคน เราก็เลยกลับมาที่ธนาคารอีกรอบนึงค่ะ แล้วเราก็เดินมาที่ตรงเคาน์เตอร์ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็เจอกับบัตรของใครก็ไม่รู้ค่ะทุกคนวางทิ้งไว้ บัตรตรงนี้เนี่ยจะไปเปิดประตูหรือเปล่านะทุกคน เดี๋ยวเราลองไปเปิดดู แต่ว่า เหมือนว่ามันจะเปิดไม่ได้นะคะทุกคน เอ๊ะ หรือว่ามันจะเป็นการ์ดสำหรับเปิดลิฟต์ข้างล่างหรือเปล่านะทุกคน เดี๋ยวเราลองไปเปิดดู เฮ้ย เปิดได้จริงด้วยค่ะทุกคน นี่ แต่ว่าลิฟต์นี้จะพาไปที่ไหนนะ เฮ้ย ทุกคน นี่มัน เป็นห้องแบบ ห้องนิรภัยของธนาคาร Brookhaven นี่ทุกคน ห้องในตำนานนะคะที่เล่าขานกันในเมือง Brookhaven เอ๊ะ อุ๊ย มีเลเซอร์ด้วยค่ะทุกคน แต่เหมือนว่าตรงนี้จะมีกล่องกุญแจนะคะทุกคน งั้นเดี๋ยวเราขอทำการเบิกตัวขวานนะคะทุกคนเพื่อเอามาทุบกระจกเพื่อเอากุญแจนะคะทุกคนเผื่อได้ใช้ อีทำไมมันไม่แตกล่ะแตกสิฉันอยากได้กุญแจ อุ้ยโอเคได้แล้วค่ะทุกคน งั้นเดี๋ยวเราขอทำการกระโดดเลเซอร์ก่อนละกันนะคะทุกคน นี่อีเสียวจริงๆโดนเสียโดนเลเซอร์ ถ้าโดนเลเซอร์มันจะแบบ มันจะโดนแจ้งเตือนไหมอะแต่ตอนนี้นะคะทุกคนเราได้มาถึงเป้าหมายแล้วค่ะทุกคนแล้วนี่ก็คือทองค่ะทุกคน งั้นขอเบิกตัว ระเบิด ของเรานะคะทุกคนเป็นระเบิดที่ จำเป็นนะคะ นี่เราก็เอามาระเบิดประตูนะคะทุกคนระเบิด เรียบร้อยแค่นี้ก็ได้ทองแล้วค่ะ เย้ ทุกคนตรงนี้เนี่ยมีช่องระบายอากาศที่เราสามารถเข้าไปได้ด้วยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปนะคะ แล้วก็มีเลเซอร์ใช่ไหมได้ ฉันมีกุญแจ ฉันเปิดเข้าไปเลย นี่เลยค่ะทุกคน ช่องระบายอากาศนี่จะพาไปที่ไหนกันนะ ไปดูกันเลยค่ะทุกคน อุ้ยมันจะมีทางยาวๆเลยนะคะ เฮ้ยทุกคนนี่มันเป็นตู้เซฟอีกอันนึงในธนาคาร Brookhaven นี่ทุกคน เดี๋ยวเราลองระเบิดดูนะคะอุ๊ยรอบเดียวไม่ได้ทุกคนต้อง2รอบ ตู้เซฟนี้เป็นตู้เซฟอะไร อุ๊ยบิตคอยค่ะทุกคน ตู้เซฟบิตคอยแต่ตอนนี้เราติดโอเค เราออกมาได้แล้ว ตู้เซฟบิตคอยค่ะทุกคน เย้ เราว่าบิตคอยอันนี้มันต้องมีมูลค่ามหาศาลแน่เลยค่ะทุกคน โอเค งั้นฉันขอออกไปเลยละกัน อุ๊ย ตรงนี้มีห้องอะไรด้วยค่ะทุกคน อุ๊ย ทุกคน ห้องเพชร เย้ เราเจอห้องเพชรแล้วค่ะทุกคน นี่คือห้องเพชรในตำนานของธนาคาร Brookhaven แต่เหมือนเราจะใช้บัตรไม่ได้นะคะทุกคน ทำไมอ่ะ ทำไมเราใช้บัตรไม่ได้อ่ะ ทุกคน ทำไมใช้ไม่ได้ อ๋อ ใช้กุญแจใช่ไหม โอเค เข้ามาได้แล้วค่ะทุกคน แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นวงจรอะไรเลยนะคะทุกคน ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องทำลายวงจรค่ะทุกคน ทำลายด้วยยังไงนั่นเหรอ ก็ทุบเลยสิคะทุกคน ทุบมันเลย นี่ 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 จะให้เปิดดีๆไหม โอเค เปิดแล้วค่ะทุกคน แล้วจากนั้นเราก็เอาระเบิดค่ะ มันระเบิดมันเลยแบบนี้ เรียบร้อย แล้วก็ได้เพชรแล้วค่ะทุกคน เย้ กลับบ้านกันภารกิจสำเร็จ โอ้โห บอกได้เลยค่ะทุกคนว่างานนี้อ่ะ รวยเละ ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนกับการปล้นธนาคาร Brookhaven ในวันนี้ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วก็อยากให้เรามาทำอะไรใน Brookhaven อีกก็สามารถบอกได้นะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย